แต่ว่าถ้ามาแบบนี้เราก็ลองตามดูไม่เสียหลายนะไม่เสียหลายวันงวดที่แล้วที่เราให้มาเดี๋ยวผมขอ เอากระดาษ เมื่อช่วงที่ผ่านมาก่อนนะครับว่าเรามีตัวอะไรบ้างนะครับมีตัวอะไรบ้างเอา อ่ะงวดที่แล้วที่ผ่านมางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาตัวนี้นะข้าวไหมข้าวอยู่นะครับ แต่งวดก่อนๆหน้านั้นไม่เข้ามาสองสามงวดติดติดแต่งวดนี้ไม่เข้ามาสองสามงวดติดติดแต่งวดงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ข้าวของเขาอยู่นะข้าวของเขาอยู่หลังจากที่ดราม่าด่าไปเยอะเลยงวดนี้ก็เพิ่นก็ให้ถูกมาได้อยู่ศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดกับเขาของเพิ่นอยู่ทีนี้งวดนี้เราไปตามต่อว่า มันสิออกตัวไหนนะครับ งวดนี้มาดูว่า มีตัวอะไรบ้างนะครับมีตัวอะไรบ้างเรามาดูนะครับว่าไอ้หวยซองนี่เขาบอกว่าเด่นหนึ่งนะเด่นหนึ่งนะครับงวดนี้เขาให้เด่น หนึ่งอ่าดูก่อน เด่นหนึ่ง นี่ฮะเด่นหนึ่งแล้วให้มา หนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งสี่อันนี้น่าจะล่าง ล่างนะครับเด่นล่างนะครับเด่นล่างนะครับ หนึ่ง แปด หนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เด่นลองไปวิ่งดูเป็นเลขวิ่งฮะวิ่งหนึ่ง มีไหมถ้าเราไปเทียบถ้าเราไปเทียบสูตรอื่นๆที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ดูนะครับว่ามีหนึ่งไหมอ่าลองเทียบสูตรอื่นๆดูดิ อ่ะพี่แดงให้มาแล้วครับพี่แดงขอบคุณพี่แดงจากสมุทรปราการนะครับให้มาก็คือพี่แดงเนี่ยให้มาบนนะบนสี่กับแปดนะครับที่ผมขึ้น หน้าจอให้ พี่แดงให้วิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับวิ่งเลขวิ่งบนสี่กับแปด ส่วนวิ่งล่าง หนึ่งกับศูนย์อ่าหนึ่งกับศูนย์พี่แดงบอกไม่รู้ ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไร อย่าเพิ่งเชื่อพี่แดงอย่าเพิ่งเชื่อผมเงี้ยบอกเงี้ยอ่าแต่ให้มาเป็นแนวทางเนี่ยลองใครมีเลขอะไรลองไปจับคู่กับพี่แดงดูเดี๋ยวดูหลายๆสูตรพี่แดงมันตรงกับสูตรที่โหราศาสตร์สูตรโหราศาสตร์เนี่ยที่ผมให้มาก็คือสาม หนึ่ง แปดส่วนกำลังวันนะบนเนี่ยมีศูนย์มีสี่มีหกมันตรงกับของพี่แดงสูตรของพี่แดงบอกว่าข้าวหลายงวดอยู่นะมีเดี๋ยวติดตามดูว่าจะมีเลขอะไรบ้างส่วนอ่ะมาดูกันต่อนะครับพี่อมพรบอกว่าไง อ่าล่างหกหนึ่งใช่ไหมตรงกับ จับเลยเลขสวยเดี๋ยวพี่ พี่เข็มพรค่อยค่อยโทรมาหาผมผมจะคุยกับพี่เข็มพรอีกนิดนึงเดี๋ยวผมขอเอาเลขหวยซองก่อนนะหวยซองมาหนึ่งพี่แดงมาหนึ่งเช่นเดียวกันอ้ามีหนึ่งเหมือนกันนะแต่เขาให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่มาอันนี้ล่างนะล่างเด่นหนึ่งนะครับแล้วมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะเอาแค่นี้ทีนี้มาดูเลขนะหวยซองนะหวยซองนะใจไปแบบเร็วๆหน่อยบนบนมีอะไรบ้าง เลขวิ่งบนหวยซอง บน หวยซองบนมีเด่น หนึ่งกับสาม ให้ที่เขาให้มาหนึ่งกับสามนะหวยซองนะครับหนึ่งกับสาม อันนี้ บนอีกอ่าทำไมบน อ๋ออันนี้ล่างครับอันนี้ล่างครับอันนี้ล่างนะครับล่างล่างวิ่งหนึ่งนะครับให้มาหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ส่วนบนให้มาหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามให้มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แล้วก็สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดวินวินไป งวดที่แล้วเข้าศูนย์เจ็ดของเขานะศูนย์เจ็ดเข้าของเขางวดนี้ ถ้าจริงจริง ลองเข้าสักตัว นะลองดูไม่แน่เหมือนกันนะไม่แน่งวดนี้อาจจะเข้าอีกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูว่างวด งวดที่แล้วที่ผ่านมาเขาให้มาหลายตัวอยู่เอาเฉพาะตัวที่ถูกดีกว่ามาพูดคุยส่วนตัวอื่น ที่ไม่ถูกไม่ต้องพูดเนาะเสียเวลา แป๊บนึงนะครับ อ้าวใครจดทันก็จดอ๋อนี่ไงเลข บนวิ่งอ่าวิ่งบนเนี่ยที่เขาให้มาหวยซองงวดที่แล้วนะครับให้วิ่งบนศูนย์กับสองมาเป็นแพ็คเลยศูนย์กับเจ็ดนะศูนย์เจ็ด ถูกไหมถูกอยู่แต่ไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรพอออกมาอย่างนี้เราจะรู้ว่าเฮ้ยตรงแล้วนะส่วนที่วงวงไว้เนี่ยที่ผมคุยกับ คุณสำลีคุณสำลีชอบสองเจ็ด สองแปดใช่ไหมแล้วก็สองเก้าแต่ไม่ได้ชอบศูนย์เจ็ดเลยนะอันนี้หวยซองงวดที่แล้วที่ผ่านมาส่วนงวดนี้เอาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง งวดนี้ที่ได้มา งวดนี้ที่ได้มาก็คือ แป๊บหนึ่งเด้อ ไว้สมาป้นกันมลุงตุงถูแต่โอ้ยง่วงไปหมดแล้วครับ อ่านะไหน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 วิ่งอะไรนะ หวยซองงวดนี้นะครับ ล่าง เด่นหนึ่งล่างเด่นหนึ่งนะครับล่างเด่นหนึ่งให้มาหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ตามนี้นะครับแคปไว้ส่วน แป๊บหนึ่ง ส่วนเลขบน บนขอให้วิ่งหนึ่งกับสาม บนวิ่งหนึ่งกับสามให้มาหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดตามนี้ครับผมถูกไม่ถูกไม่รู้เป็นแนวทางงวดที่แล้วเขาให้มาได้อยู่นะครับศูนย์เจ็ดนะครับแต่งวดนี้จะถูกหรือไม่ถูกคอยดู งวด วันนี้เอองวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์จะมาไหมส่วนเมื่อสักครู่นี้คุยกับพี่แดงนะครับคุยกับพี่แดงเลขวิ่งของพี่แดงเนี่ยให้มาสี่กับแปด วิ่งล่าง หนึ่งกับศูนย์จัดไปเด้อพี่น้องอ่ะ ของจ่ายุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ ญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับอย่างน้อยนะครับค่ำคืนนี้นะครับต้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมใครที่ไม่ได้กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้คงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนทิ้งท้ายนะครับค่ำคืนนี้ขอราตรีสวัสดิ์นะครับอขอให้ทุกท่านทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบรายการณตอนนี้ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสิ่งสำคัญก็คือสุขสุขภาพร่างกายนะครับต้องแข็งแรงจิตใจนะครับขอให้เบิกบานแจ่มใสนะครับ แล้วก็คิดดีทำดีด้วยนะครับ ขอให้มีความสุข ในวันต่อไปต่อต่อไปทุกวันทุกวันนะครับร่างกายนะครับแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงจิตใจดี นะคิดดีทำดีนะครับจะเป็นความสุขของเรานะครับเงินทองเป็นของนอกกายแต่เราก็ต้องมีนะครับเพื่อไว้ใช้จ่ายดำเนินชีวิต ให้ ดีขึ้นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับคงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณ อาญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในช่วงหน้า ธรรมะคุ้มครองทุกท่านทุกคน อายุวโนสุขังพลัง สาธุสาธุ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ